โอ้ย
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันเช้าวันหวยออกครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันที่บ้านเฮห้าครับมาตามแนวทาง
คู่สามตัว
มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
หนึ่งเจ็ดสี่
เดี๋ยวฟังเพิ่นเบา เดี๋ยวพี่น้องฟังเฮห้าเด้อเดี๋ยวรอไลฟ์สดให้เบิ่งสดๆรอตั้งกล้องกันครับ
เออ
ครับสองตัว
ไปมา
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
พูดพูดจะหาหลงเลยค่ะ
หนึ่งเจ็ด
มันจะกินอะไร
พูดจะพูดแล้วกัน
เจ็ดสี่
กาแฟ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
โอเค เอ็นจะเอ็นเรื่องยา
มันคือมันบ่ได้
มีแค่นี้ครับผม
มียามาแล้ว
ครับ
ก็ใส่แก้วนี้
โอเคเนาะ
ไปล้าง ไม่เชื่อเชื่อ โอ้ คิดยังไง
ยานวลถ้ามันสุกเราเอามาใส่แก้วแก้วเล็กแล้วเอามาเทใส่แก้ว
ยายนวลยังไม่กินเลย
เอาเอากล้องนี้เอ้ยยัดมายัดมา
ยายนวลก็
ถ้ามันสุกเราก็เอาใส่แก้วทีแล้วเอามาเท
ได้สดหมดแหละ
โอ้
เอามาเทใส่แก้ว
ชาใช่ไหม
เอามาแล้วมาแล้วหนึ่งพันท่านแล้ว
เอ้ย
เพื่อนเยอะไหมไปโรงเรียน
เยอะ มีเออเวลาเออเออวันศุกร์ ศุกร์ศุกร์ หนูก็จะได้ไปทัศนศึกษา
ไปไหน
ไปทัศนศึกษา
นั่นแหละไปไปตรงไหนไปจังหวัดอะไร
ทัศนะ
เออไปจังหวัด
ทัศนศึกษา
หนองคาย
บุย
โอ้
ทัศนศึกษาหมายความว่าอะไรเนาะคุณ
ผมมือมาบายเลขโก้
ไปดูปลาบอก
ตาทำไมไม่รู้เนาะ
ไปดูปูปลาแล้วก็ดูนางเงือกแล้วก็
ปลา
ดู สัตว์ที่ที่สวนสัตว์
ใครพาไป ที่คิวก็จะไปเหมือนกัน
คุณครูนั่นแหละ
เฮฮาพารวย
ไม่มีไปด้วยนะ
อืม
เป็นหัวหน้าเลยเหรอ
อืม
พาเพื่อนๆว่ายังไงทำความเคารพ
นักเรียนความความทะลุ
รัฐบาลไทย
เดียวแค่อย่างเดียว
ว่าอะไร
นักเรียนความความทะลุ
เอาทำไมทำคารถอย่างนั้น แปลว่า เพื่อนๆ
ปล่อยแล้ว
ทำความเคารพ ใช่ไหม
อาจจะ
หนึ่งกพ
เนี่ย
หกเก้า
ยังอาจจะใช่ยังสงสัยอยู่ ครูเว้าไม่ถ่อง ใช่ไหม ครูพูดไม่ถ่อง
เขาตั้งกล้องเลยเหรอยายนวล
โอ้ เขาตั้งกล้องรอแล้วกล้องยายนวลไปไหนเนาะทีนี้
ก็ถือเอาแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
หนูกินกาแฟ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปพุ่มุมพุ่นเห็นพี่น้องหลายคนทั้งพุ่นเข้าไปทั้งพี่ เดี๋ยวพอสอสิได้ตั้งกล้องอีก ทั้งไหนมันชัดทั้งนี้บ่
หน่อยกับน้ำ
หาทางชัด
โอ้เดี๋ยวไปพี่ มามุมพี่มามุมพี่พี่น้อง
ๆทางชัด
อยู่มุมนี่อยู่มุมนี่
อย่าให้พระรอ
ๆเอาไล่สดขึ้นพร้อมทุกช่องไป
ไปก่อนเด้อยังมีสองนึงเอากันมา
ยังอยู่สองหนึ่ง
ไปเลย
ยางกวาดรถมันบ่
ยังก่อนรถยังเด้อ
นะนั่งคุยกันเล่นไปพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยว
สิกินส้มเหรอ
กินสม
บ่กินกล้วยบ่ไปฮะ
บ่
ส้มหล่น
นี่ได้กินส้มหล่นเด้อมื้อนี้
กล้วยมันบ่มีเก่า
คือกล้วยมื้อนั้นเก่ามากอีหลีเด้
เก่ามากมันเลยพลาด
คือ
สังเกตเด้อ
อันนี้สังเกตได้อลูกกลม
การพ่อเฮฮาเฮ็ดหยังเป็นอันนั้นเด้อ
มีสมกันสิมีซีทอนตัว
ส้มหล่นแล้ว
โอ้สอเสียมันหลายตัวเลย
ๆมิ
เมื่อนี้ส้มสิหล่นบ่พ่อเฮฮา
ซึ่งเป็นกลมๆนั่น
ศูนย์มากแค่
อ่ะพี่น้องมื้อนี้เป็น เดือนแรกของ เดือนวันวาเลนไทน์บ่ได้คิดพ้อดิ
วันแรกวันแรกว่าแม่นเดือน
วันแรก
เออวันแรกของเดือน
ของเดือน
วันวาเลนไทน์บ่ได้คิดพ้อเลยบ่ได้คิดพ้อว่าเป็นเดือนวันวาเลนไทน์แต่มาตรงเลย
ตรง
เออ
แต่มาตรง
นั่น
ให้เห็นเลย
มาเห็นเลยพี่น้อง ของก็คิดพ้อตอนไล่สดปล่อยห้าไล่สดแต่เช้านะครับมื้อนี้มีสองนัด นัดที่หนึ่งกับนัดปล่อยห้าเนี่ยพี่น้อง
อีกนัดหนึ่งคือหยังพ่อเฮฮา
นัดที่สองเสียอูเอว่าท่าน
โอ้พ่อค้าขายไข่บ่
พ่อค้าขายไข่
แต่ว่านัดแรกนี่เอาของพ่อเฮฮาไปก่อน
ปล่อยห้าไปก่อน
จ้า
ก่อนเราสิมาหอดกันเราบ่มาเขาก็โทษท่านล่ะอืมอืม
อ๋อเราอาจจะมาด้วยตัวเองสิบ่
แม่น
อาจจะมา
อ๋ออาจจะเด้อพี่น้อง
อาจจะ
คันบ่มา
ถ้าเพิ่นบ่มาก็คือได้แต่ตัวเลขมันบ่
ได้แต่ตัวเลข
แต่ที่แน่ๆมาแล้วนี่ตัวเป็นๆแล้วนี่นั่งอยู่นี่
ก็เลยมีสองนัด ตัวเป็นเป็นพอยห้านัดนัดนี่เป็นนัดพอยห้าเป็นเหตุบังเอิญงวดที่ผ่านมา พลอยห้าสั่งไข่เพิ่น
อ่า
มาฮอดเพิ่นก็เอาไข่ลงเรียบร้อยแล้วจักแม่นยังจับปากกามาเขียนกกลักกกลัก เขียนศูนย์สองกับสองศูนย์
พอเพิ่นรู้ว่าเฮา ให้แนวทางอยู่แล้วเด้
ก็สิแม่นล่ะติ
บ่ได้ลอกคอยห้าเด้อว่าซั่นว่า
บ่ได้ลอกกันเด้อว่าซั่น ได้มาแต่ไสเลขเทวดาว่าซั่นเด้
เพิ่นตั้งอยากให้เห็นบ่
ตั้งอยากให้
มาตรงกันบ่
ตรงกันแล้วศูนย์สองกับ
เพราะว่ากระดาษของพลอยห้าก็ว่างอยู่หั่นเด้
อืม
เอาเพิ่นก็เลยเอามาเขียน อันนี้บ่ได้ เฮ็ดน้องไผนี่
อืม
ของเพิ่นได้มาเอง
มันก็เลยเป็นเหตุบังเอิญพี่น้องกัน
อันนี้ของเพิ่นเพิ่นตัวเดียวติ
ตัวเดียว หางพลอยห้าบ่เป็นตัวเดียวพลอยห้าบ่มันเก่งปานนั้นเนาะบ่เก่งคือเพิ่น
เพิ่นก็เทวดา
อืม เพิ่นเทวดาพลอยห้าฝัน
ได้ยิน
ฝันล้วนๆบ่พ่อใหญ่ห้า
ฝันล้วนๆฝันสองก๊อก ก๊อกแรกจะเคลื่อนพุ่นน่ะ เคลื่อนวันศุกร์ หลังจากที่เฮา บ่ผ่านเล่านะครับให้เก้าสี่ออก เก้าสี่สี่เก้าออกสามเก้าเนาะ ผู้ใดก็ว่าโตเก้ามันให้ก็บ่ซื้อดอกว่าซั่น ก็บังเอิญอีหลีพระเจ้าตัดออก
ที่ตัดออกกัน อืม
พอยห้าน่ะก็ว่ามักอยู่ดอกเพิ่นมักสี่กับหกผู้ดิแต่ว่าเกียรติก็เว้าหลุดอยู่มันก็เกียรติมากโพดมาเดียศูนย์เจ็ดเจ็ดนั้นบ่พูดถึงเล่ามื้อนั้นเนาะพูดถึงคำปรุงมื้อนั้น ออกอีดีเลยคือเสียดายอยู่ นะครับ
เอาไหมเอาไหม
เอาสำหรับมื้อนี้นะครับผม ก่อนเฮาสิไป พบกับเสี่ยโอเอเนาะสิบโมงเฮาก็เอาห้องปอยห้านี่ไปก่อนนะครับ
โอ้ จ้ามา
บ่ได้นัดบ่ได้หมายกันดอกเล่านัดเอง
เจ้าอยู่ไส
ปอยห้าบ่ได้นัดเพิ่นเพิ่นนัด
โอ้
นะครับ
ละเดี๋ยวว่าท่านมาเดี๋ยว
ที่จริงก็ว่าสิแค่โทรไปเอาเพราะว่าเราก็เป็นพ่อค้า
ไล่สด
เราเป็นพ่อค้า เราบอกว่าสิไปยี่ดอกว่าสั้นเพราะว่าเป็นคนหูจักกันอยู่แล้ว
อ่า
หูจักกันมาหลายปีแล้ว
ปานแล้วนัดเองเลยบอกพ่อใหญ่ห้า
นัดเอง
โอ้รุ่นรุ่นเฮาพี่น้อง
บ่เป็นคนบ่หูจักกันหูจักกันมาหลายปีแล้วเป็นอบตน้ำกัน นะครับ
เคยเป็นอบตน้ำกัน
ครับ
ย่านโทรศัพท์ล่ม
ก็เลยหูจักมักแกนกันอยู่ดอกนะครับเพิ่นก็มา ช่วงหลังๆนี่ห่างเหินกันไปก็เลยมากให้โชคพอดีนะครับเอานั่นพูดถึงว่า ของเสี่ยโอเอเนาะนะครับพิมพ์รอก็แล้วกันของเสี่ยโอเอเนาะ
ขอบคุณครับ
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับของคอยห้าหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้านะครับวิ่งรวดไปที่เจ็ด วิ่งรวดไปที่เจ็ด สามตัวก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ สามศูนย์เจ็ด นะครับสามศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขที่ ติดตามมาแตะโดนแล้วล่ะ สามศูนย์แต่ว่าบ่ได้เขียนลงสามศูนย์ก็บ่ได้เขียน เจ็ดสามก็บ่ได้เขียน ย่านมันผิด ย่านมันหลาย ย่านมัน ผิดมาตรฐานเจ้าของ
เพราะว่าจุ่มหนึ่งมันปล่อยไปแล้ว
บอพี่น้องเอฟ
ย่านมันเกิน
ซี ให้ผู้มีส่งนั่นแน่กับตัดเอาเองนะครับสามศูนย์เจ็ด
อืม
ให้ให้ฟังพอที่ห้าเอาตัวใดบ่บ่เขียนลงก็คือฟังในคลิปเนาะค่ะ
ครับ ฟังเอา ครับ ฟังในคลิป สามศูนย์บ่ได้ตัดเจ็ดสามบ่ได้ตัด
อืม อืม
บ่ได้เอาไปลงให้
แต่ว่าเป็นห่วงอยู่
อ่า
นะครับ ที่ตัดมาให้ก็คือมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ตัดแล้ว
ฝันขึ้นแล้วได้ศูนย์ฝันขึ้นสองได้ เจ็ดได้หนึ่ง นะครับ แต่ว่ามักเจ็ดหลาย นะครับ ก็เลยมี สองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า เน้นหนักไปที่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์เก้า
มานี่นะ
นะครับ ฝากตอนพี่น้องนะครับเอาไปพิจารณาล่องเบิงนะครับ พี่น้องฝันดีฝันเขาจังเอาจังลงทุน นะครับมีตัวเน้นตัวนักนักอยู่ที่เจ้าของเองนะครับคอยห้านักให้มันอาจจะบ่ตรงกับความฝัน นะครับให้เอาฝันเจ้าของเป็นตัวตั้ง นะครับเมื่อคืนฝันดีบ่ ฝันคือกันบ่ ฝันที่ได้เลขคือกันบ่นั่นที่จังนักเอาพี่น้อง นะครับนั่นก็สิมีตัวหนักนะครับผู้เพื่อนได้หลายเพิ่นก็ได้หลายอยู่ดีนะครับอันนี้คือแนวทางนะครับ
แต่ว่าพ่อเฮพ่อเฮห้าบ่เราฝันบ่จ้า
บ่เราฝัน
บ่เรา
บ่เราฝัน
เอาตัวเลขไปเลย
นะครับ ให้เลขไปเลยนะครับ อันเราฝันพี่น้องก็สิซับสนยังมากมายนะครับ
ย่านแปรไปหลายบ่
ย่านแปรไปหลาย เอามาฝากแนวทางนะครับ บ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ว่ากันผู้บ่มักเลขฝันกับผ่านไปเลยนะครับ ไปเอาคำนวณเพื่อนผู้เพิ่นคำนวณดีๆนะครับ
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าใดแล้วพอเฮห้าตัก
งวดที่สี่นะครับรัฐบาลไทย
รัฐบาล งวดที่สี่เด้อพี่น้อง
งวดที่สี่นะครับถูกมา
สามงวดติดแล้ว
อ่า
แล้วสามนะครับสามงวดติดนะครับ
เข้ามาสามงวดติดแล้ว
ครับ เมื่อนี้เป็นงวดที่สี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้าเอาพี่น้องพร้อมสีเบื้องไป นะครับได้เวลาครบเราไปทาง YouTube
มือนี้เป็นจะได้เฮ่บ่ครับมือนี้
มีเฮมีเฮนะครับ มั่นใจคือเก่านั่นละคันบ่มั่นใจบ่มาลงดอก
อ่า
<laughs> นะครับ
วันนี้มี
อืม
วันนี้
เฮ
เขียน
ต้องได้เฮ
มีเฮ
เขียนออกไปมัน
เท่านั้น
พอเฮฮาว่า
ต้องมั่นใจติ
ครับอืม
มีเฮแน่นอน
มีเฮแน่นอนนะครับ
พ่อไปส่งให้ก่อน
อ่ะแล้วไป
เลยครับ
เอาไป
ครับ
เอาชมได้ชมได้
พร้อมแล้วเนาะ นะครับ
อ้าว
อ้าว
มาแล้วมาแล้วความฝันล้วนล้วน
เด็กนอนเอา
พ่อเฮฮา
เรียกนอนเอาพี่น้อง
ฝันล้วนๆพ่อเฮฮาเด้อ
เด็กนอนเอา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ซูมเอาเองเด้อครับ
เจ็ดกับสามตัดในเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสามสามศูนย์นี่ตัดเนี่ย นะครับตัดเอาเอง
เห็นไหม
ตัวคันนิ่งบอกพ่อเฮฮา
ตัวคะนิ่งอยู่
เจ็ดสามกับสามศูนย์
ครับ
อ่า
เจ็ดสามกับสาม
มีตัวคะนิ่งติ
โอ้ยล่มขึ้นแล้วพี่น้อง เมื่อนี้สมเขามีอยู่แล้วเด้อ สมมี
ส้มหล่น
ส้มหล่นส้มหล่น ขาดสมอยู่ข้างพอยห้าพี่น้อง
ตัวมักตัวชอบตัวนะครับพ่อ
นี่ละนี่
ตัววงกลม
แต้มมาให้เลย
สังเกตเมื่อสังเกตเมื่อพี่น้อง
ตัวมีไฮไลท์ด้วยครับ
ตัวปักปัก
อืม อืม อืม
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดพี่น้อง
มี เอฟ ซี คนซ่อมเพิ่นกับวิทย์หนีย้อนนี่คนซ่อมมือพอยห้า
มือปอกปอกมือปอกปอก
ไม่วันมือธรรมดาตัวนี้
วิทย์หนีย้อน
มือวิเศษตัวนี้ มือผ้าไป
อืม
ศูนย์สาม ตัดเอาแมันบ่ครับพ่อฮะ
ตัดเอาเด้อพี่น้องสามกับเจ็ดสาม
ครับ
อันนี้ตัดหามสิหลายคู่ กันนิ่งอยู่ นะครับ ตรงอกตรงใจจังเอาจังลงทุนในพี่น้องเด้อให้มาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะครับ มองมักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับ คอยห้ากับบ่ใช่ว่าสิแม่นเสมอไปนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อนะครับ ถือสงวดเป็นไปบ่ได้แน่นอนนะครับ
คนที่เอื่นแนวใหม่มันบ่
เพิ่นเตือนแนวใหม่นะครับ เอาไปพิจารณาลองดูนะครับ
ถือซึ่งวัด
วิ่งลูดไปที่เกตนะครับ
ถือซึ่งวัดกับผาเจ็ดสีแล้ว
โอ้ยป่านนั่นมันก็บ่ไหวเนาะนะครับ
สายวิ่งสายแลนวิ่งเกียรติเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สิถามหาน้ำมันย่อยออกใส่เนาะ
<laughs> สามตัวนี่เด้อพี่น้อง สามตัวตรง
หนึ่งเจ็ดสี่บ่ครับ
ครับ
ตัวตรงตัวเน้นมันบ่ครับ
ครับ ตัวนี้ อยู่ในนี่งามทุกตัวพี่น้อง งามทุกตัว
เอาพี่น้องเห็นละเมดแล้วพี่เนาะ
ครับ
เอาแคปเอาเด้อพี่น้อง
แคปเด้อพี่น้องแคปทันที
เดือนนี้สิบสี่กุมภาเด้อ
ครับ บ่คิดบ่พอบัดมัน มาไล่สวนมันโอ้ มันมีหนึ่งสี่ตัวเหรอวะสันนี่
ตรงกันเป๊ะ
ตรงกันเป๊ะเลย
อ่าทุกอย่างเป็นไปได้
อ่าโอเคเนาะ
ครับ
ครับ
ครับโอเค
เอาขอบคุณพ่อ
มันมานกันพี่
ครับ
ให้ห้าครับ
น้องครับโชคดีกันเด้อนะครับ
ครับขอบคุณเฮฮานะครับ
มื้อนี้เวลาสั้นนะครับผม อีกบ่กี่ชั่วโมงเฮาก็มีเฮแล้วนะครับผม
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพ่อให้ห้าหลายๆครับขอบคุณคร
ครับผ
ครับโอั
บ
มโชคหมานกันเด้
เคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อสวัสดีครับผม
เอาก็ตามนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี เฮากับเวลา บ่หลาย
ครับ
ไปเฮากับ ฝ่าฝ่าไว้หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ได้เมื่อเราไปคิดกันคิดยัง
อ่ะมื้อนี้ มื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคๆมันๆเด้อครับให้ได้เฮพร้อมๆกันครับซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกครับ เอามักชอบอาจารย์ใดก็ตามอาจารย์นั่นครับถ้าเฮาตามหลายอาจารย์ มันก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาทุนมาจากไสเนาะครับชอบเฮฮาเอาเฮฮาชอบ หลวงพี่โต้งชอบอาจารย์ใดๆหลายๆอาจารย์ก็เอาตามนั่นเด้อพี่น้อง เอาถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องโชคๆมันๆกันนะครับมื้อแลงให้ได้ยินคำว่าโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับให้ถูกหวยรวยเงินกันเด้อมื้อนี้พี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมนะครับเสี่ยโอเอมื้อนี้ครับเดี๋ยวบ่ได้ลงคลิปยาวก็สิลงคลิปสั้นใน Facebook นะครับ ส พาโชคคนเดิมหรือสุรินทร์พลเขมรก็ได้นะครับหรือหลายๆช่องนะครับเอาตามนี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ